ดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะในวันนี้จะเป็นคลิปนะคะ สำหรับ 78 ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่านะคะเอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายนะคะก็เหมือนเดิมนะคะก็จะเป็นชุดโรแมนติกทารอตนะคะสำหรับใครที่สนใจก็จะให้ดูหน้ากล่องนะคะว่าเป็นอย่างนี้ก็จะติดต่อซื้อกับพี่กระติ๊บก็มีอยู่ด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับ 78 ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่าถ้าเกิดได้ไพ่7ถ้วย คือต้องบอกว่าเขาก็ยังมีโอกาสที่จะกลับแต่การจะกลับ จากการตรงที่ว่าได้ไพ่7ถ้วยนี่คืออะไรรู้ไหมคะเราก็ต้องไปง้อเขาด้วยเหมือนกันถ้าเกิดว่าเรานั่งรอเฉยๆว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่าเนี่ย บางทีมันอาจจะช้ามันต้องมีแรงกำลังจากตัวเราเข้าไปหนุนด้วยนะคะว่าเราต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเราอยากให้เขากลับมาเขาจึงจะกลับแต่ถ้าเกิดว่าน้องๆหรือท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วคิดว่าแบบ ฉันอยากให้เขากลับนะแต่ในขณะเดียวกันฉันก็ไม่ไปง้อเขาหรอกมันจะสำเร็จยากเป็นเพราะว่าไพ่7ไม้มันเป็นไพ่ของความวิริยะอุตสาหะเป็นไพ่ของการกระทำที่เราตั้งใจว่าจะทำสิ่งใดให้มันสำเร็จแล้วเราทำแบบไม่เลิกลา ดังนั้นเนี่ยมันเป็นไพ่ที่เหมาะสำหรับใครสักคนที่จะกลับไปง้อแฟนเก่ามากกว่า ถ้าเกิดว่านั่งรออยู่เฉยๆแล้วคิดว่าเขาจะกลับมาอันนี้ยากเป็นเพราะมันเป็นไพ่ของการกระทำนะคะก็ถือว่า ใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่ามีโอกาสจะกลับมาถ้าเจ้าชะตาคนที่ถามไปง้อแบบนี้ดีไหมคะแล้วก็ใช้ระยะเวลาไม่ใช่แป๊บเดียวนะคะนานเป็นเพราะว่าไพ่7ไม้มันเป็นไพ่ของการลงมือกระทำแบบ ต่อเนื่องแล้วก็ไม่หยุดยั้งด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าถามว่าคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่าแล้วเป็นไพ่7ไม้แต่ว่ามันหัวกลับถามบอกว่าจะสำเร็จไหมล่ะถ้าเกิดว่าคนรักเก่าจะกลับมารอเขากลับมาเขากลับมาไหม ถ้าเกิดว่าไพ่หัวกลับมันจะบอกอยู่ว่าประมาณ 40% เองที่จะกลับมา ดังนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการกลับมาเนี่ย ถ้า เราต้องการให้กลับมามันจะเหมือนกับไพ่หัวตั้งเลยค่ะเราจะต้องง้อและด้วยความตรงที่ว่ามันเป็นไพ่หัวกลับเนี่ยการง้อต้องใช้ระยะเวลาเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยเยอะกว่าไพ่อะไรคะเยอะกว่าไพ่หัวตั้งหัวกลับเนี่ย มันไม่เต็มอยู่แล้วอะค่ะส่วนไพ่หัวตั้งเนี่ยมันขึ้นมันบอกสำเร็จถ้าเราไปง้อแค่นั้นเองเป็นเพราะกำลังใจเราอยากจะง้ออยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ไพ่หัวกลับเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเรา เต็มใจจะไปง้อหรือหมายถึงว่าตัวเราเองก็กลัวที่จะไปง้ออย่างนี้ก็ได้คือถ้าต้องการจะให้กลับมานะคะไพ่7ไม้เนี่ยถ้าหัวตั้งโอเคทำเต็มร้อยเขาก็กลับนะคะ ไพ่หัวตั้งทำเต็มร้อยเขากลับถ้าหัวกลับทำประมาณ 200% น่ะง้อไปเรื่อยๆอย่าเลิกก็แล้วกันก็ถือว่าจะกลับมานะคะเอาละค่ะก็ครบแล้วนะคะความหมายทั้งหัวตั้งและหัวกลับกับคลิป78ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่ากับไพ่7ไม้นะคะท่านใดสนใจที่จะ รับข้อมูลดีๆในเรื่องเกี่ยวกับความหมายไพ่ในทุกแง่ทุกมุมในทุกเรื่องนะคะก็สามารถเข้ามาติดตามชมกันได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot นะคะแต่ถ้าเกิดท่านใดสนใจจะเรียนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Line Official @trendytarot นะคะตอนนี้กำลังมีการเปิดรับสมัครอยู่ก็คือรับสมัครการเรียนไพ่ความหมายไพ่24ทั้ง78ใบแต่อันนี้จะใช้ระยะเวลาเรียนนานมากนะคะ20เดือนแต่ถ้าเกิดใครสนใจ basic ก็สมัครได้เลยนะคะเพราะว่า basic เป็นการสอนวิธีการอ่านไพ่ซึ่งจะเริ่มรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ